จะ
ไม่ปฏิเสธว่าจะไม่ลาออกนะครับ
เมื่อ เมื่อไหร่ครับพี่
ชลน่านออกแน่ครับออกแน่นะ นะชลน่านบอกเองก็ขอให้จัดตั้งรัฐบาลอะไรเสร็จเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวจะออกแน่ไม่ต้องห่วง อ่า แต่คิดว่าชลน่านเขาก็คง ยังไม่ออกหรอกครับ <laughs> เพราะไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ก็อยู่ไปเรื่อยๆนะออกไม่ออกก็ไม่ได้มีผลสำคัญอะไรหรอกนะครับไปบ้าจี้กับไอ้พวกส้มมากนะ เออ นะครับเพราะก็เพราะว่าอะไรนะเพราะว่าแกเคยพูดไว้นะครับบอกว่าถ้าผมไปจับมือกับพรรคลุงเนี่ยผมพร้อมลาออกอืม นะ เออตอนนี้ก็จับมือกันเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าลาออกก็ไม่เสียหาย แต่ไอ้พวกส้มนี่ยังไม่รู้ตัวถ้าชลน่านลาออกนี่นะ คือพวกส้มนี่ ไอ้นี่เลยนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่มีแผ่นดินอยู่เลยนะถ้าชลน่านลาออกเนี่ย คือแบบ ไม่สามารถที่จะไป ไอ้นี่ได้แล้วนะ เอออันนี้ยังพอมีเยื่อใยกันบ้างนะครับ ชลน่านเนี่ยแต่ถ้าชลน่านลาออกนี่นะโอ้โห ส้มนี่โดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล่เลยนะ <laughs> ผลักมิตรให้เป็นศัตรูศัตรูศัตรูมีแต่ศัตรู นะครับไม่มีใครเขาเป็นมิตรแล้ว เออ นะเนี่ยเขาถึงบอกได้ว่าไอ้พรรคส้มเนี่ยเพื่อนไม่คบ นะครับผลักเขาไปหมด เห็นไหม เออ มันจะอยู่กับใครได้ล่ะพรรคส้มมันนอกจากจะอยู่กับตัวเองอะนะครับ เออ อย่างน้อยเออยังพอแบบ ถ้าชลน่านอยู่เอออ่ะอ่ะยังพอแบบ อะไรอย่างเงี้ย ชลน่านเขาก็ไม่ประกาศว่าเขาไม่ได้เป็นศัตรูกับใครเขาไม่ได้เป็นศัตรูกับใคร ถ้าไม่มีชลน่านนี่ไม่ไม่ไม่มีแบบ เพื่อนเลยอะ ว่าง่ายๆ ภูมิธรรมก็ไม่เอาอยู่แล้วพรรคก้าวไกล <coughs> จะไปคุยกับใครได้อะ ไม่ได้ นะฮะ เออ แหม นะครับ ถึงแม้ว่าจะลาออกถึงว่าจะตัดตั้งรัฐบาลได้ถึงแม้ว่าชลน่านจะลาออก พรรคก้าวไกลก็ ปิดตอกฝาโลงครับไปเป็นฝ่ายค้าน นะเพราะไม่มีตัวประสานกลางไง เออ แต่แต่วิโรจน์นี่ไม่ไม่ลาออกนะวิโรจน์นี่เคยพูดอะไรไว้ไม่เคยลาออกเลย นะ วิโรจน์เมื่อไหร่จะลาออก <laughs> <coughs> นะ ไปพรรคก้าวไกลเนี่ยต่างหากนะครับที่ว่าควรจะลาออก นะ คนไม่คบเพื่อนไม่คบไม่มีทางได้เป็นใหญ่เป็นโตหรอกครับชลน่านเขายอมยอมเสียสละนะ คำเขายอมตบัดสัตว์นะ เออ เขาไม่ยอมไปอยู่กับพรรคก้าวไกล ก็มันเป็นอย่างนั้นแหละครับมันมันจะไปจัดตั้งรัฐบาลได้ยังไงถ้าไปคลาคสังอยู่แต่กับไอ้พรรคก้าวไกลอ่ะ ใช่ไหม เขาก็ต้องเดินหน้าตาม step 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 ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพอเผลอๆเดี๋ยวค่อยให้ลุงป้อมเป็นนายกแหละค่อยลาออก นะครับวันนี้แหละนะช่วงเย็นๆนี่แหละเดี๋ยวได้รู้แหละนะครับว่าเศรษฐาจะได้เป็นนายกไหมจะเป็นก็ไม่รู้จะเป็นจะรอดไหม เออ ใช่ไหมเศรษฐานี่เขาก็ยังบอกเลยให้ลืมวาทกรรมซะ นะครับวาทกรรม อ่ามีลุงไม่มีเราเนี่ยเห็นไหม เออมันต้องเป็นอย่างนั้นแหละนะการเมืองมันต้องเป็นอย่างนั้นมันจะไป ยึดถืออุดมการณ์สองสี่เจ็ดห้ามั่นคงแน่วแน่ นะครับไม่มีลุงไม่มีเรานะไอ้พิธามันก็เป็นอย่างนั้นแหละมันก็ไม่ได้เป็นนายกหรอกใครก็ไม่เอาเพื่อนก็ไม่เอาหมด เออ นะครับมีลุงไม่มีเรา <laughs> เมื่อไรผมจะได้เป็นนายกสักทีหนึ่งนะ เออ อย่างนั้นแหละนะครับคนเพื่อนไม่คบ นะ
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์ อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ